สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนน้องน้องทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทที่มีค่าอีกปีพรสอหนึ่งนะครับที่ใครๆก็อยากได้แล้วพี่น้องล่ะครับอยากได้หรือใ่รอยากได้ว่าเป็นปีบรสอะไรขอให้พี่พี่เพื่อนน้องตามไปดูเลยนะครับสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับ กับผมต่อแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้ครับเป็นพระศินใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆครับท่านไปซื้อของในรังสอนคมาก็ได้แบบนี้มาแล้วครับท่านเหรียญพระศิลใหญ่เหรียญน,นี้นะครับ ก็สวยงามมากนะครับเนี่ยคมชัดเจาะมากครับท่านเหรียญนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่แล้วผมพี่กับไปให้ดูนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้ลันตกอยู่ที่แล้วประมาณเท่าไหร่รอแป๊บหนึ่งนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญนครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคือโปนิกกิอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเหรียญนี้นะครับคมชัดเจาะมากครับสำหรับบลุม้ลูกโป่งตันครับจุดยอดจริงครับมาดูขอบเฟืองนี้ก่อนครับเป็นไงครับเหรียญนี้โอ้โหครับจุดยอดครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยครับแทบจะไม่เห็นเลยเลยซ้ำครับเนี่ยดูใกล้ไปดีกว่าครับนี่ครับไม่มีเลยนะครับสุดยอดครับเหรียญนี้สวยงามมากครับอาการจริงๆครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีปศอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบลครับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการสายตานะครับท่านมีอยู่สี่ตัวนะครับพอร์ชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับท่านสองห้าห้าแปดนะครับ สมตรงกลางคือพระปางไ์ว้ดรุ่นละบาราลามต่ำลงมาอีกนิดขึ้นไม่นานจ้ะผียาและล่างสึงจุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาหรับนะครับสําหรับปีพศ2558นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ําหนักกิจแปดจุกรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตนะครับอยู่ที่91ล้านพอดีพอดีครับท่าน91ล้านพอดีพอดีครับท่าน91ล้านเลยนะครับสําหรับปี2558้า้แปนี้นะครับท่าน91ล้านนะครับ ในระดับยูนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทครับท่นา,าทนตั้งเกสิบเอ็ดล้านในห้าสิบาทก็สูงแล้วนะครับสําหรับยู c นซนะครับแต่ว่าเหรียญที่บากันใช้เนี่ยครับเท่าไหร่ครับตรงอยู่ที่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ